เหนือสุดแดนไทยมีอมก๋อย ใต้สุดแดนสยามคือเบตง เป็นแหล่งที่มาของบะหมี่ซอสดำไก่กรอบในตำนาน พยาลิมรสทุล่าสรรหาพาชิม พรรคยาจกวันนี้นะครับ ผมจะพามาลองอาหารที่ โอเค เบตง ซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน สามสิบเก้า เข้าซอยเปลี่ยวแต่ไม่ต้องเสียวโดนฉุด
จะเอ๋ตัวเอง
มีพริตตี้รุ่นใหญ่รับออเดอร์
พริตตี้รุ่นกลางคอยลวกคลุกเกี๊ยวเรียกยอด
มีโชว์รูมเตาอบหมูแดงนวัตกรรมเตาอบน้ำซอส
น และซึ่งนึ่งอาหารสูตรพิเศษ
และนี่คือ full course จัดเต็มเฉพาะ Sunday
อาหารชาวเบตงพร้อมและกระป่า
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงไก่ทอดจานนี้
มีความเป็นมายาวนานถึง แปดสิบ ปี
หมูแดงมาในสไตล์แห้งหอม
ไก่กรอบนอกเด้งในทีเด็ดร้านนี้
เกี๊ยวหมูสุดเด็ดหอมหนัวเข้าเนื้อบะหมี่แห้งทำเองคลุกซอสจากมาเล
บอกได้เลยนะครับเส้นเนี่ยมีความเหนียวนุ่มแตกต่างจากที่อื่นเป็นเอกลักษณ์ที่นี่เท่านั้น
ซอสสไตล์หวานเค็มโอ้โห
ทำหน้าจริงจังและพยักหน้าหนึ่งที
มาต่อกันที่เกี๊ยวทอด
ที่นี่ใช้แป้งสด เสียงกรอบก็สดไม่ใช้ stand-in จิ้มกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานโอ้โหลงตัวมากันที่เมนูพิเศษเฉพาะวันอาทิตย์กันบ้างนะครับ
สายเผือกถูกใจสิ่งนี้
ขนมเผือกนึ่ง
เนื้อมีความแน่นหนึบ
มันหอมเผือกสายเผือกต้องมานะ
มาที่ข้าวเหนียว
ไก่เมนูนี้ฮอตมากเก้าโมงหมดแล้วข้าวเหนียวเค็มมันไก่นุ่มเป็นรสชาติแบบสไตล์เบตง
ซี่โครงหมูตุ๋น
เนื้อละลาย
ต้อง featuring กับเมนูนี้เส้นใหญ่โบราณ
นี่
วิธีการกินมีถึง สาม กระบวนท่ากระบวนท่าที่
กระ
หนึ่ง คลุกเคล้าจกสด ด้วยกระบวนท่านี้จะสัมผัสได้ถึงความเค็มและหอมของกระเทียมและงา
นี้
เนื้อเส้นเหนียวนุ่มอย่างกับไหมฟ้าปาฏิหาริย์กระบวนท่าที่สองหยอดยิ้มจิ้มไก่นำเส้นมาคลุกกับน้ำจิ้มไก่
งา สอง
อัศจรรย์พันตูเปรี้ยวหวานเค็มมัน กระบวนท่าสุดท้าย
สองประสานไร้พ่าย
นำน้ำซี่โครงราดกับเส้นความหอมกลมกลืนได้ผสาน
นะ
จุดสุดยอดลอดช่องเบตง และหนึ่ง item ลับของร้านนี้บ๊วยสดผสมโซดา เคล็ดลับคือต้องเทพร้อมกัน เจ้มจนกินคู่กับอาหารนี้ลงตัวครับ
ร่อยแรงนี่ขอยอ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 
ร้านบะหมี่กวางตุ้งเบตงเจ้าเก่า ราคาเริ่มต้นหลักสิบใครจะมากินวางแผนให้ดี สายๆนี่ของหมดแล้วนะ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าเจ้าของร้านบะหมี่เบตงเจ้าเก่าเจริญนคร เจ็ดสิบแปด นะคะ ขอฝากร้านด้วยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ เก้า สี่ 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 เก้า หนึ่ง แปด ห้า ห้า ค่ะ ที่ร้านเปิดเฉพาะที่กรุงเทพนี่ สี่สิบ กว่าปีค่ะ รวมเบตงก็ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วนะคะ เป็นร้านเก่าแก่ของชาวเบตงค่ะ
ร้านนี้ใช้คำว่าตำนานได้คุ้มค่ามากๆ ใครเดินทางมาก็ศึกษาที่จอดรถกันหน่อยนะครับ ฝากติดตามพรรคยาจกไว้ด้วยนะครับผม ข้างหน้าอร่อยที่ไหนเนี่ย